ซิกแซกไม่จำเป็นต้องลงยาวนะครับ ลงแค่นี้จบแค่นี้ได้เหมือนกัน มันอาจจะใช้เวลา sideway อีกสักพักหนึ่งแต่ตอนขึ้นเนี่ยรับรองครับว่าทะลุแสนเหรียญแน่นอน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wave 3 Trader คลิปนี้เราอยู่กับการวิเคราะห์ราคาของกราฟ บิทคอยน์ นะครับ การที่เหรียญเอาคอยอื่นๆ ในตลาดเนี่ยจะไปได้กราฟ บิทคอยน์ ก็ต้องไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะวิเคราะห์ราคาของ บิทคอยน์ เพื่อดูภาพรวมของตลาดนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกราฟอื่นๆเนี่ยจะวิ่งกันได้แล้วหรือยังนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็มีเอาคอยบางตัวนะครับที่วิ่งสวน บิทคอยน์ อยู่บ้าง แต่ว่าในระยะจริงๆเรียกว่าระยะกลางเลยแหละ มันก็ไปไม่ได้นะครับ มันไปได้แค่ระยะสั้นๆเท่านั้นเอง หรือว่าการที่บิทคอยน์ลงบางทีมันอาจจะฝืนตัวไว้ได้สักพักหนึ่งไม่ยอมลงตามนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ การเคลื่อนที่ของ บิทคอยน์ เนี่ยมีผลต่อเอาคอยอื่นๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องวิเคราะห์ราคาของ บิทคอยน์ ก่อนที่จะไปดูกราฟอื่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่าคลิปที่แล้วนะ เราบอกไว้ว่า บิทคอยน์ มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ ก็คืออาจที่จะวิ่ง 1 wave 1 ตรงนี้นะครับ wave 2 แล้วก็จบ 3 ตรงนี้ วิ่งเป็นแฟลตลงมาแบบนี้จบเป็นขา A นะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำ strong B แล้วก็กำลังจะทำขา C อยู่ตอนนี้เพื่อจบ wave 4 อาจจะจบแบบ irregular flat strong B ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้วิ่งเป็นรหัส 3 ใช่ไหมครับ แล้วก็นี้ก็ 3 ตอนนี้อาจที่จะเป็นรหัส 5 แบบนี้ครับ ซึ่งขาที่กำลังวิ่งเป็นรหัส 5 ตอนนี้อาจที่จะวิ่งแบบนี้ 1 2 3 4 5 แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิด divergence ย้ำการเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้น อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อในกรณี worst case ไว้ด้วยว่ากรณีเลวร้ายที่สุด หรือกรณีที่ trade setup ของเราเนี่ยมันจะผิดพลาดมันจะอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับความเป็นไปได้หรือ scenario นี้นะครับ อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ เส้น 19827 นะครับ เพราะว่าเส้นนี้เป็นจุดสูงสุดของคลื่น 1 หรือหัวของคลื่น 1 นั่นเองนะครับ การที่มันจะเป็น impulse 1 2 3 4 แล้วก็ขึ้นไป 5 ได้เนี่ย หลักการและกฎเกณฑ์ของมันก็คือ คลื่นที่ 4 จะต้องไม่ลงมาต่ำกว่าหัวของคลื่นที่ 1 ไม่ overlap หัวของคลื่น 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาลงมาถึงตรงนี้หรือต่ำกว่าตรงนี้เนี่ย ใครที่มอง scenario นี้ไว้ก็ต้องยอมแพ้นะครับ แล้วออกมาดูก่อนว่าตลาดจะเป็นยังไงต่อ หรือถ้ามีแผนสำรองไว้อยู่แล้วแต่แรกก็ทำไปตามแผนนั้นครับ อย่าลืมมี Money Management กันด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้ามันไม่เป็นแบบนี้ มันเป็นแบบอื่นจะเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ หรือก็คือถ้านี่ยังไม่จบรอบขาลงนะครับ บิทคอยน์จะลงไปได้ถึงไหนสมมุติว่า บิทคอยน์ จบ Impulse แล้วนะครับ มีหลาย ๆ ที่มองแบบนี้เหมือนกันนะ ก็คือ ขึ้นไปทำคลื่น 1 จบ 2 ตรงนี้ 3 ก็จบแล้ว แล้วก็ลงมาเป็น flat corrective จบ 4 แล้วก็ขึ้นไปทำคลื่น 5 จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ 1 2 3 4 5 ถามว่ามีโอกาสจบได้ไหม ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าถ้านับคลื่นภายในเนี่ยมันก็วิ่งครบแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ล่ะ เราจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ไหน มันเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้กำลังจะเป็น corrective ครับ corrective หรือคลื่นปรับของคลื่น 1 2 ใหญ่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า 1 อยู่ตรงไหน 1 อยู่ตรงนี้ครับ ถ้านี่คือการจบ impulse 1 2 3 4 5 ก็จะเป็น 1 ใหญ่ตรงนี้นะ แล้ว 2 ใหญ่ก็อาจจะจบอยู่แถวๆนี้ ซึ่งลักษณะการวิ่งของราคาตอนนี้เป็นลักษณะการวิ่งแบบซิกแซก เป็นคลื่นซิกแซก เพราะว่าอะไรครับ เรามาวัดดู อันนี้คือความสูงของคลื่น 1 นะ แล้วดูครับว่าตอนลงมาเป็นคลื่น A แล้ว retrace กลับเป็นคลื่น B เนี่ย มันขึ้นไม่เกิน 61.8 เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีคุณสมบัติของการเป็นคลื่นแบบซิกแซกนะครับ ทีนี้เราก็มาวัดเป้าหมายครับว่า แล้วถ้ามันเป็นซิกแซกเนี่ย มันจะลงไปได้มากที่สุดแค่ไหน อันนี้ผมวัดไว้ละ ถ้าเกิดว่ามันลงมาที่กล่องแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็น truncate zigzag ก็อาจจะจบแค่นี้ truncate zigzag จะอยู่ที่ 38.2 ถึง 61.8 ตรงนี้นะครับ อันนี้คือจบแบบ truncate zigzag ได้ ซึ่งก็จะไปตรงกับนี่แถวแถวเส้น trend line ตรงนี้ บริเวณเนี้ยจบเป็น truncate zigzag ได้เลยนะ zigzag ไม่จำเป็นต้องลงยาวนะครับ ลงแค่นี้จบแค่นี้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่จบแค่นี้ครับ ความเป็นไปได้อีกความเป็นไปได้หนึ่งก็คือ normal zigzag ครับ normal zigzag เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ 61.8 ลงไปนะครับ แต่มันจะมี zigzag อีกแบบหนึ่งที่ลงลึกมากๆก็คือ elongate ทำไมผมถึงไม่พูดถึง elongate zigzag เพราะว่า elongate zigzag จะต้องลงต่ำกว่า 161.8 ซึ่งมันจะทำให้ราคา Bitcoin นะครับติดลบ 9,799 ดอลลาร์ ราคามันติดลบไม่ได้นะครับ มันต่ำได้มากสุดคือ 0 ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ตอนนี้มี 2 อย่าง คือไม่ truncate zigzag ก็ normal zigzag นะครับ ถามว่าจังหวะเล่นเนี่ยเราจะเล่นยังไงดี ถ้าเป็นสาย DCA นะครับ ช่วงนี้ก็เก็บของไปได้เรื่อยๆเลย ถือว่าได้ราคาที่ค่อนข้างถูก แล้วก็ได้เก็บบิตคอยน์เก็บของเยอะขึ้นในราคาเท่าเดิมเนาะที่เรา DCA สะสมทุกเดือนทุกเดือนอันนั้นเราก็ทำไปสม่ำเสมอ แต่สำหรับสายที่เก็บ spot นะครับก็เริ่มเก็บได้เหมือนกัน ราคาตรงนี้เนี่ยถือว่าไม่สูง ถ้าติดดอยจริงก็จะดอยไม่นานมากนะครับ ถ้าเทียบกับคนที่เก็บช่วง 50,000 60,000นะ ตรงนี้ไม่ถือว่าสูงเลยนะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บช่วงนี้ไป 1 ครั้ง แล้วก็รอช่วงด้านล่างแถวๆนี้อีกสัก 1 ครั้งก็ได้ครับ เก็บไปได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสาย future เล่น X เยอะๆหน่อย 2x 3x 5x หรือบางคนถ้า 10x นี่ผม ไม่กล้าแนะนำดีกว่า เพราะว่าเสี่ยงมาก มันจัดการอะไรไม่ทันนะครับ เกิน 10x ขึ้นไป 20x ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสาย future ที่อยากจะเข้านะครับ ผมจะแนะนำให้รอก่อนนะ ให้ราคามันกลับขึ้นไปก่อน หรือไม่ก็ รอตรงนี้ก็ได้ รอมันชนเส้นตรงนี้อีกรอบหนึ่ง หรือเข้าไปแถวๆเนี้ยช่วงโซนเนี้ย แล้วก็มายอมแพ้จุดที่มันต่ำกว่า low เดิม หรือว่าจุดที่มันต่ำกว่ากล่องนี้แบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับ ยังไงอย่าลืมบริหารความเสี่ยงด้วยนะ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะว่ากรณีที่มันเลวร้ายที่สุดเท่าที่ผมจะมองเอาไว้เนี่ย มันจะเลวร้ายได้ขนาดไหน ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่า ในทุกวิกฤตมันมีโอกาสครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้จริง ๆ นะ คือจบ 5 ตรงนี้ไป แล้วก็มาทำคลื่นปรับตรงนี้เป็น A B C แล้วก็กำลังจะลงมาจบตรงนี้สมมติว่า มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ สมมติมันจะลงลึกๆ อย่างนี้เลยนะ 1 2 แล้วก็มา 3 4 อาจจะอย่างนี้เป็น terminal impulse อย่างนี้ลงมาตรง 100%ตรงนี้ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ว่ามันจะลงมายังไงครับ ถ้ามันจบขา คลื่นนี้แบบนี้ แล้วเป็นการจบ 1 ใหญ่ แล้วมาจบ 2 ใหญ่เนี่ย มันอาจจะใช้เวลา sideway อีกสักพักหนึ่ง แต่ตอนขึ้นเนี่ยรับรองครับว่าทะลุแสนเหรียญแน่นอน เอากาวไปเลยเต็มเต็มปอด โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราลงทุนมี Money Management ด้วยเงินทุนเป็นของท่าน ตราบใดที่มันยังอยู่ในมือท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม Wave 3 Trader ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ